มึงใจเย็นๆให้กูขึ้นก่อน
โอ้ชันชิบหายเลย มันใช่ ที่ไหนอะ ที่ไหนอะ อุ้ย วิวอย่างสวย ครูบา
แต่กูไม่กล้าเดินลงนะเว้ยมีทางลงอื่น
เลย
ไอ้กล้าถ่ายรูปหน่อยดิขอหล่อนะเว้ย กูพร้อมแอคแล้ว
กล้องกูกาเนี่ย
เฮ้ย
ที่ไม่เหมือนเดิมเฮ้ยอย่ากัดกู
มันกัดอ่ะ ไม่ได้กัด เฮ้ยนี่ไปคุกดินเล่นดิ
ด้านบนมีอะไร
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย มือขอมือหน่อย อย่าทับขาแขนกู ขอมือหน่อยขอมือหน่อยมือกูขอมือไม่ใช่กัดมือกู ไป
ด้านบนมี
โอ้2 กิโลไอ้เหี้ย เฮ้ยทางขึ้นอยู่ไหนอะเฮ้ยไอ้ก้าวขึ้นมา
ฮะ
มึงก็รู้กูแข็งแรงแค่ไหน
โอ้โหดูหมาดิไอหมามันขี้หมามัน
ฮะ หมามันคุ้นชินแล้วสถานที่เนี้ยมันคุ้นเคยมันคุ้นเคย ของมันคุ้นเคยหมาบอกเฮ้ยกูเจอของแปลกว่ะเฮียพี่รีบมาเลย เฮียบอกเฮ้ยกูเจอของแปลก ตกใจเลยเฮีย
รับเอง
เฮ้ยเพียขอโทษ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 กดผิดกดผิดกดผิดวิ่งอยู่ เอาเฮ้ยออกกำลังกายอยู่โทษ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 
มองด้านบนกูไม่เห็นเลยวันนี้ กูมองไม่เห็นเลย
ไป สุดลูกหูลูกตา
มา
ตรงเถอะมึงเหนื่อยไหม
เนี่ย
เนี่ยทางวิ่งของนักมวยอย่างเรา
ไม่มีคนเลยเนี่ยทางขึ้น โอ้ เอาไปต่อ
อะไร
ไปต่อไปต่อ
มีอะไร
หมาเยี่ยวหมาเยี่ยว
โอ้นี่ใส่เท้ากู
2 กิโลเนี่ย ไม่มีน้ำกิน
เฮ้ยตัวเหี้ยนะกูไหว
กูจะตายบนเขา เฮ้ย ทางไม่โคตรสวยอ่ะ
ขวาแล้วก็ขวาหรือซ้าย
ไม่กันหลงเหมือนกันอ่ะกูถ่ายก่อนเลย จะเอาวิว
เนี่ยมึงต้องขอบใจที่กูพาขึ้นมานะเว้ย
เออ เออ เห็นหมดเลยวะจะ
ก้าวทางขวาหรือทางซ้าย ไหนขึ้นมาได้วิวหน่อย
ไม่เรามาทางเนี้ยแล้วก็ น่าจะไปทางนู้นมีธงปักอยู่ หินจะถล่มปะวะ หินจะหล่นเลย
หินจะไม่ถล่มเพื่อน แต่มันเป็นสิ่งที่แน่นอนไม่ได้แค่คาดคะเดาคาดคะเนเฉย เฮ้ยหมาว่ะ
ไปแล้ว
เอ้ยมึงเอาหมากูด้วยดิก้าว เอ้ยเอ้ย กลับไป
แต่ถ้าดูป้ายมัน ให้ไปทางนู้นนะถ้าเหยียบป้าย อ่ะไปไปทางตรง
ขอทางนี้ก่อนไงอะไรมันเหลือเนี่ย
โหลครับ โหลครับ
อะไร คืออะไร
เผื่อมีคนเนี่ย ตันตันตัน
ไม่ตัง
น้ำรถไม่ตีเลย มีจระเข้ปะวะ
มีได้ไง กูบอกนะกูเดินกลับไปทางเดิมไอ้เหี้ย
ใช่มันเริ่มกลับมาทางเดิม
โหต้องตีจริงๆไอ้เหี้ยหมานำทางมาถูกหรือเหรอ
อ๋อนี่หมานำทาง
ฮะ
หมาเคยขึ้นแล้ว
เออ หมาเป็นตัวแทนคนอยู่บ้าง โหส้นตีนจริงๆเลยไอ้เหี้ย เออตอนแรกหมาวิ่งมาก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไอ้หมานำ หมาว่าเออกูแล้วรอแป๊บนึงกูเหนื่อยเหมือนกันนี่มีน้ำแดด สุดลูกหูลูกตาจริงเลยก้าว
เออ2 กิโลนะ
มึงจะกลัวเหี้ยก็กิน
กูไม่กลัวกูพูด
ทางไหนวะขวาซ้าย
ตรงไปเอ้ยรอหมา รอหมา ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย นำดิทางไหนขวาหรือซ้ายเนี่ยนำเลย นำ
หมาพามั่ว
เฮ้ยหมาตรงไปเหี้ยเราจะเลี้ยวได้ไง ถ้าตกไปเป็นไงวะก้าว
ตายดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยก้าวพูดดีๆเดี๋ยวตกไปเลย
เอ้ยไม่ตาย
เออ
ยังรอดอยู่
ไอ้เหี้ยตายชัดเลยก้าวมีหิน
เฮ้ยมึงก็ยังอยู่ยังไม่ตายมึงเจ็บอะ
ถ้าเมื่อกี้กูเลี้ยวขวานี่กูพลาดแล้วนะไอ้สัตว์อ้อมมาทางเดิมเหมือนเดิม ยามอยู่ไหนวะ
ฝั่งนู้น เดินตรงไปอีก ปลาไอ้ไว้ปลา
ฮะ
ปลา
ทำไม
กลัวงู
ไม่มีหรอกอยู่กูอะ มึงดูหมาเนี่ย
เอ๊ะ
กูเด็ดเดี่ยวไอตัวหลังมันตามมาติดอยู่แล้วมันเคยมา
เอ้ยหมาทำอะไร
ไอทางนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะไปลงทางเรือรับรอง
ใช่เหรอโอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เสียงหมาไอ้เหี้ย น่าไปลงทางเรือรับรองเนี่ย
ไม่มีสัตว์เลยวะ
ฮะ มึงจะพูดทำไมเราไอ้เวรเนี่ยดูผี นี่หมากูต้องไปพูดมาได้ยินเสียงมัน เนี่ยทางเรือรับรอง
ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูมาฟัง
อ่ะถึงเรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้ใช่หรือเปล่า สร้างนี้ไงครับ ก้าวก็ใช้มือการช่วยได้เพื่อนเดี๋ยวไปเด็ดเดี่ยวมาก จะล้มเอา ก้าวจำทางกลับได้ไหม
ฮะ
จำทางกลับได้ไหม
จำไม่ได้
ฮะ
จำได้
อ๋อ
ทำไมวะทำไมมันอ๋อ
เฮ้ยทำไมเป็นสีฟ้า
ไอ้ด้านบนสุดไง
อ๋อ
อยู่ด้านบนสุด
คืออะไร
ไอ้บำบัดน้ำเสีย
ไอ้เหี้ยบอกแล้วยังไม่ถึงเรือรับรองอ่ะ
กลับเถอะไว้
ฮะ
ก็อันตราย
เนี่ยอันตราย
เรามาสองคนเองสามคนนี่ก็ยังดี
มากี่คน อย่าลืมมีพ่อเป็นทหารเงินเราพิเศษนะเพื่อน เชื่อใจ บ้านสีฟ้าไหน ไอ้หมามองเหี้ยอะไรเนี่ย
เคยขึ้นมายัง
เคยแล้ว
อ่า ขึ้นมากี่คน
สองคน
กับใคร หมา เฮ้ย มันเหนื่อยยังวะ
เดินชิวเลย
หมาไปไหน หมาเข้าป่า
นี่แหละแสง
แสงอะไรวะ
ช้างไงเพื่อน
กูอยากกินนะ อ๋อ
เจ้าหมานี่มันเหนียว
ฮะ
มันเหนียว
กูคุยไม่เป็น คุยหมาไม่ได้ เดี๋ยวเราลองไปกันลูก
มีรอยเท้าคนอยู่เลย
เออ
ไอ้หมามันก็อะไร
อันนี้ทางขึ้น ใช่เหรอ กูไม่ไปอ่ะเราเพิ่งเดิน400 เมตรเองเฮ้ย เราเพิ่งเดินมา1 โล
ทางขึ้นไง
แล้วเขากั้นอะ มันเขาไม่ไป ครับ
ถ้าเขาชะโงกอยู่นี่ นี่เราจะไปไหนกันเนี่ย นี่เราจะไปไหนกัน
ไม่รู้อ่ะกูว่าหลง
ฮะ
เขาขึ้นมาจริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
แล้วลงเป็นใช่ไหม
ก็ลงทางนู้นไง
อ๋อแล้วทางเนี้ย
ไปทางไหนแบบ
ไม่ใช่ทางลงอ่ะ
ไปไปได้ วัดด้วยใจแล้ว
ไม้ไผ่เต็มเลย
ฮะ มาอย่างเงี้ยทำบ้องอ่ะ
กูไม่ดูด
ไม่ถูกเพื่อน บอกอเรื่องบ้อง
บักกอ กูรอดแล้วใช่ไหม กูรอดแล้วใช่ไหม อ้าวไม่กู ก็ แค่มาจุดพัก
วิวสวยมากเลยนะ
โคตรสวยอะ เห็นหมดเลย แต่กล้องกูแม่งไม่ดีว่ะ เห็นหมดเลยสนามกีฬาเห็นเขา
เอ้าว่ารถไปต่อ
หึ เฮ้ยมีน้ำด้วยกินได้ปะเนี่ย
ได้
น้ำใครไม่รู้ เฮ้ยเห็นคลองโบสถ์ด้วยคลองโบสถ์มันอยู่สูงอะ
ไหน
น่ะเกิดคลองโบสถ์
เออ นี่มันคือต้นอะไรวะ
ต้นไทร
นะ
ต้นไทร เดา ไว้เริ่มรกแล้วนะ
ที่ละครั้ง
ใช่เหรอ
อือฮึ เฮ้ยมาที่ใจเย็นดิ จะรีบวิ่งไปไหนเดินกลับ
ผ้าอะไรแดงผ้าแดงคืออะไรสัญลักษณ์ นี่เช็คลง
ก็ติดตัวไป
ลงไม่ได้แล้วครับ ทางโคตรรกเลยอะ
เหนื่อยเลยเหี้ย เอาให้กูเมื่อยเลย
กูย่อไป10 นาทีอ่ะเดินย่อ ขนาดตัวกูเล็กก็เนี่ย ขาเป็นไรวะ ไว้เป็นไรไหม โดนยุงกัดแล้วมัน
หืม